ตามกันต่อครับผม ถึงแล้วที่เทหรือว่าหน้างานของ ทีมงาน น้องปันปันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เออ โอ้ข้างล่างนี่ ดูแล้วค่อนข้างโหดจริงๆด้วยครับ เสียบเป๊ปซี่ลงไปข้างล่าง ตบท้ายแน่นๆ เรียบร้อยครับไปแล้วครับ <laughs> โอ้โห นี่ครับ เขาแก่เปาครับ การงานการไม่ทำเลยครับโอ้โหดูนอนสบายเลย เอา เครื่องดื่มเย็นๆจ้า
โอ้
เป็นไง
อหย่างเลย เป็นจั่งซี้ละ
ก็ได้มาขับรถไถแบบนี้
ตกงาน
ตกงานแล้วบ่ เจ๊ติ๋มไล่ออกบ่ มีบกม่วงบ่เป่า กินได้บ่บกม่วงนี่
แนวบ่เห็นว่ะ
บกม่วงเจ้าของเขากินได้บ่
ได้ถ้าไม่เห็นหน่วยนั่น
ฟังพุ่นเนี่ย ฝั่งนู้นมีนะ
ไหน
นู่น
ไปเก็บมาปะ
นี่ครับ
ไปซื้อกับวงกับเขามาให้
หน้าตามหาโจรครับผมเผานี่
อยู่แต่ในป่าเนาะ
ที่เทนี่อยู่บริเวณหน้ารีสอร์ทพวงพยอมรีสอร์ทครับอำเภอสตึก เฮ้ยเอาเด็กไว้แถวนี้หรือเปล่าวะ เจแนน
บ่คือ บ่คือพี่เล็กน้อง
เจแนนครับเสียเปาอยู่หน้ารีสอร์ทเลยนะ ไว้ใจไม่ได้นะครับ อ่าพ่อใหญ่ตั้ม
ว่าไปที่ข้างล่าง เรียกว่าเอาลอยเดียวว่าเอาเต็มไว้หน้ากี่ขั้นเกียรตัว
โว้ ลงแล้วลงแล้ว ตั้มหกล้อดัมซิ่งสุรินทร์ชาแนลนะครับ
ไปหาผู้สาวสิ
ฮะ
เขาไปหาผู้สาวสิ
อยู่ใส
แล้วแล้วเสี่ยงไปเถอะ
คุณนั่นแหละพ่อใหญ่ตั้มเอาไปซ่อนไว้ไหนรีสอร์ทห้องไหน
รถไปแรงอยู่ใส่
<laughs> เล่นอยู่แค่ดงกันเนี่ย สายสาบัวเออ
ซับบัวน่ะ แล้วแล้ว
ยัง ประมาณสองวันเต็มที่ วันนี้พรุ่งนี้
ได้เด้ได้มันมาอยู่บ้าน
อยู่บ้านไหนก่อน
เรียนออกไปบ้านคู่ขาด
เนี่ยข้างล่างแหม่ห้าเจ็ด
อ๋อทางออกไปบ้านครูขาด โอ้จะต้องไปตามดูแล้วงั้น เสียเปาบอกให้ลงล่างลงข้างล่าง
มันสิติด
กระติดโชว์เนี่ยเป็นหยัง <laughs> มันสิติด
มันแห้งแล้ว
มันสิติดว่าสันมา
มันแห้งแล้ว
ปกติติดวะนี่
ว่านติดแล้ว
ผู้ใดติดเนี่ย
ติดสุขัน
กระจุยกระจายเลยติ
ติดจนพ่อขาด
เผาขาดไปหนึ่งคัน
ดิ้นให้คอยหนึ่งไหม เอ๊ะเอ๊ะ ตึง
อืม
ดิ้นสามเดีย
มาแล้วครับ มาริโอน้อยมาแล้วเสียปาล์ม ลงข้างล่างแล้ว
งานสองมือกำลังมาเลย
ฮะ
งานสองมือกำลังมาเลย
โอ้เสียปาล์มหยุดไปสองวันเพิ่งมาวันนี้ วันนี้ที่อำเภอสตึกค่อนข้างร้อนเลยครับ
ตอนที่แล้วย่านฝนตกมาอีก
เนื้อที่หนึ่งไร่บ่เปา
ตอนสามงาน
สามงาน ถมสูงขนาดนี้บ่
นี่แหละคือมัน เขา แต่ว่าจะทำสับทางว่ะ
สามงานนะครับไม่ถึงหนึ่งไร่เสียเปาบอก
มีขึ้นถอยมาอีกแล้วว่ะ
เสียปาล์มเทแล้วเสียปาล์ม
ถ้าผู้สาวไปเที่ยวทางไหนรุ่นกำลังมา
เสียปาล์มนะ
มาถามมึง
<laughs> เรียบร้อยครับไปแล้วครับ
เขาซื้อขากระจกหยุ่นมาตัว
ผู้ใด เสียปาล์มนะ ซื้อมาแต่ไหน
ซื้อทำตัวใหญ่
อ๋อ ซื้อต่อเสียใหญ่ เสียใหญ่ไม่อยากกลับมาบ่
ไหน
แกไม่อยากกลับมาวิ่งบ้านเราบ่
รถมันใหญ่มา
ไปน้ำมูบ่ได้ มันเสียเปรียบมู
ได้เงินละได้เงินละ
อืม เสียใหญ่นะครับไปที่ภาคกลางแล้ว
ได้อยู่นี่ก็ มือละสิบกูเที่ยว
ปัจจุบันนี้เสี่ยเปานะครับมีลูกสาวถึงสองคนแล้ว น้องปันปันกับน้อง อ่าอะไรนะ
นี่นี่ค่ะ
เนเน่ เนเน่กับปันปันนะครับ จองไว้ให้ลูกชาย
ขายบออัศวิน
ขาย
ห้าสิบแล้ว
<laughs>
เอ้า ขายขายหกสิบห้า
คันนี้ขายบ่
หกสิบห้าครับ
โอ้คันนี้เสี่ยเปาประกาศขายนะครับ หกแสนห้าหมื่นบาทถ้วน ต่อรองก็มาคุยกันโอ้ ลงเลยครับ โชว์สเต็ปซะหน่อยครับ หกสิบห้าใครหารถอยู่
จากง่ามกับเพิ่มมาสามหมื่น จัดให้
เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม คันนี้ร้อยเก้าห้าใช่ไหม เครื่องร้อยเก้าห้าครับเดก้าอีซูซุ ยางใหม่หกเส้นเลยโอ้แจ๋วเลย มีแต่ลมอีกด้วย อ่า
รถจนหัวผ่าแล้วนะ
ไปแล้ว
สิไปถอดกันอยู่บ้านมาใส่อยู่อย่าง
หกสิบห้านะครับหกสิบห้า สนใจก็ inbox ไปที่ Facebook ส่วนตัวของเสี่ยเปาเลยนะครับชายเปาหกล้อซิ่ง เธอลงมาแล้วครับ
มีบักม่วงบ่
วุ้นเส้นลงมาแล้ว
ต้นบักม่วงมันอยู่ทางไหน เจ้าเดียวกันบ่
เก็บอ่ะ
ไหนบ่ เพิ่นให้เก็บบ่
เจ๊บุญล้นเต็ม่สาอยู่มึงหลวงไหน
เก็บแหน เก็บแหน่
หลวงไหน
นี่มันอยู่มุมนี่
ได้ถั่วมาด้วย
ไป
ไปไปเก็บมะม่วงก่อน
พามือยูทูบเนี่ยไปหลัก
เห็นไหม เสียเปาครับ
โอ้ยเก็บอยู่ดอก แต่ของเขาไปอยู่ดอก
เจ้าของเขาไปไหน
วุ้นเส้นอยากกินมะม่วงครับเสียเปามามาเดี๋ยวผมเอาไปขโมย
ไหนหน่วยมัน
นี่ต้น นอกตีเนาะนี่ต้นนี้
เออ
อยู่ข้างในกับตัวมันจะบ่ว่าติ
โอ้ยไม่ละ
บ่ฮ้อนเพิ่นติ
ไม่ละ
บ่
ของมันมีดอกของ
คือปฐมสาน้ำรวจนี่
ในหัว
นี่อีหลีเอ้ยหัว นอกตีเนาะ
อืม
นี่หาอย่างนี้อืออือ
เอานะ มองนี่เสียเลย
ถามเพิ่นก่อนแหน่
ไม่ดี
นี่อยากกิน
โอ
เอาแน่เพิ่น้ให้บ่
ไอ้
เอาแน่เดี๋ยวนี้พวกนี้นี่แหม่
จะเสียเอาหอด
เอาใหม่ก่อนเนาะ
อู้แมงอยู่คนละงาอีก
นี่ครับลูกเบลอเลยครับ
อ๋อโทษครับ
ปีนวุ่น
หาวุ้นปีนเหรอ
อืม
ไอ้เจ้าจะได้เลยเอาเอา
เกิดการลักมะม่วงแล้วค่ะตอนนี้ อย่าบอกดอนหน่วยละห้าบาทแผนกอุ้ม
เอาวาง
โจรลักกับง่วง
วางวาง
โอ้สมอยาก
เอา
ว่าแม่เขาสิจับเขาตีเขาสิจับเขาบ่นี่
<laughs> อืม
นะเขาจับเขาบ่นี่
เขาจะจับหยังไม่ทมดินให้เขาเขาก็ให้กินไปสั่นละ เก็บเอาไหมเปล่า
โอ้ยรถไหลกว่านี้อีก อ๋อเก็บหลายดอก พัน แต่ถ้ามันตัวละมันก็
มาแล้วครับเสียเป๊ปซี่ครับ
เห็นบริษัทเห็นบริษัทเข้าหาก็แห้งเลยแบบ
เสียเป๊ปซี่นี่ลงล่างอย่างเดียวเลยครับ โอ้ไปแล้ว ท่อดังดีเหลือเกิน ดินสวยมากครับ
เอาละบัด
กินข้าวได้เด้อกินข้าวได้เด้อ
มาตอนไหน
<laughs>
ก่อนไปก่อน
เสี่ยววินมาแล้วเสี่ยววิน
รอราคาอยู่เท่าไหร่ ราคาอยู่เท่าไหร่
ผมร้อยเจ็ด
สองร้อยเจ็ด
ตัวนี้มาโซนหนีซื้อเลยผมไม่ยัง
เสี่ยววินแห่งนครโนนจานครับ
เข้าไปดูเป็นบอลเนี่ย ห้าปีแล้ว นู่นเราบัตรเนี่ยบัตร
มาผมเริ่มเลย ต้องมาบอกไม่งี้เพิ่นมาให้ผมเห็นหรอกทำเบิดเดียวมันไกลนะ ยังไม่ได้
เจ้าจะทำเจ็ดปีก็เสียจะได้ผมเอาด้วยเจ้า แต่ว่ามันเอาบัวไม่มากผมเอาราคาเก่าเลย นี่แหละ
ยาผ้าเบาดิ น้ำมันไอ้ไก่เนี่ย
ขายบอก
ซื้อต่อเอาละ ฮะ เอามาสองหกผมเยอะผมไม่ผม
โอ้โหมาไหน
เดี๋ยวพี่ไหมพี่ไหม
ป๋าไหมครับ
พูดทำนี่ได้นี่ตั้งก็
ป๋าไหมมาแล้วป๋าไหม
สองหกไป ว่าสองหาไปยังไง
แต่แต่สองหมื่นห้าก็ซ้ำนี่แล้วนี่ผมอยู่นี่ แล้วเขาเหมาขาดทุนตัว
เรียกหาแล้วบ่
เรียบร้อยครับ
รถยึดขั้นเนาะ มาสองมาคนละสองเดี๋ยวกับสิบสี่แล้วเนาะ
มาแล้วครับพ่อใหญ่ตั้มครับ พ่อใหญ่ตั้ม คราวนี้พ่อใหญ่ตั้มลงล่างแล้วครับ มาดูซิจะติดหรือเปล่า เรียบร้อย โว้ โอ้ท่อดังดีเหลือเกิน พ่อใหญ่ตั้มหัวล้านของเราครับ นานๆจะเจอกันที โอ้เสียปามาแล้ว พ่อใหญ่ตั้มออกไปเสียตามเข้ามา เสียปาม ท่อลั่นๆทั้งนั้นเลย เรียบร้อยครับ ปิดท้ายที่เสี่ยปาล์มแล้วกันครับ
อันนึงหมดแรกอีกอันนึง
ฮะ เสี่ยเปาบอกเหลืออีกคันนึง อ๋อรออีกรออีกคันนึงครับ
ต่อมาดังมา
คันไหน
สงนี่สงสัยไป
แต่ก่อนดังกว่านี้เลยเนาะ
บอกว่ามันมีมันมีแห้งเหยียบเบาตัว
โอ้เบาตัวเสีย
หายไปสองมือแล้ว
เสียปาล์มเบาตัวเลยครับ
หายไปสองมือแล้ว จอบยังไงแล้วนี่ ก็เป็นกี่ข้านเกิน
เดก้าสีเขียวครับ
อดีตเคยรอครับ
อดีตเคยหล่อป่ะ เสี่ยเปาบอกอดีตเคยหล่อ ปัจจุบันนี้ก็ยังหล่อนะครับ
ตะเกียบกับรถเขาเลยละ
ทีมงานน้องปันปันนี่มีแต่ท่อดังๆทั้งนั้นเลย
บอกไว้ ไอ้ตำรวจก็มาหอมอีก
ท่อลั่นๆครับอยู่ที่นี่หมดเลยครับ
คุ้มคุ้มเมทอดังอยู่มันมาดังก็เพีย ตะกี้เขากันได้นี่
หืม
ตะกี้เขากัน
คันนี้คันสุดท้ายแล้วใช่ไหมอ๋อเสี่ยเปาก็จะไปกินข้าวแล้ว ก็เราจะปิดท้ายกันที่คันนี้แล้วกันครับผม ก็จะได้จากลาทีมงานน้องปันปัน
ฝนตกฝนตกอีกไว้มาไหม
โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ ฝนมารอบหน้ารับรองมันแน่ เสี่ยเปาได้กล่าวไว้ครับผม ไปเสี่ยเปาก็ไปกินข้าวแล้วเราก็จากลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ทีมงานน้องปันปันมันหมานครับ สวัสดีครับ